อ้าว อันนี้ก็ท่านผู้ว่าไอ้ท่านผู้การสถาน ผู้ผู้การใหม่ ของอุดร แต่เป็นไม่ใช่คนใหม่ของอุดรเนี่ยคนเก่าของอุดรเนี่ยแหละแต่มาเป็นผู้การใหม่ของอุดร ได้มาร่วมใส่บาตรกับพวกเราด้วยเด้อขออนุโมทนาด้วยเด้อท่านผู้การเด้อ เมื่อวานก็ได้เริ่ม รื้อศาลา นอกศาลาใหญ่ศาลาหน้าวัด เป็นวันแรก ก็ระดม ระดมช่างระดมคนงานเข้ามา เมื่อวานเนี่ยวันเดียวก็รื้อไปได้ เกือบครึ่งหลังแล้ว แต่วันนี้ ก็คงจะได้เยอะขึ้นเพราะว่าวันนี้ระดมช่างขึ้นมา คนงานขึ้นมาอีกเยอะ ด้วยพระอาจารย์พรหม ก็ได้จัดหาคนงานมา พระอาจารย์เอ พระอาจารย์หนึ่งก็ได้จัดหาคนงานมาพระอาจารย์สงบก็ได้จัดหาคนงานมา ก็ต่างคนต่างระดมคนงานมา ช่วยกัน ร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือกัน เพื่อให้มันเสร็จ เพื่อจะให้ศาลาเราเสร็จทัน งานวันที่สามสิบมกราคม ก็คงจะเป็นที่ทราบกันดีในหมู่คณะศิษยานุศิษย์ของวัดป่าบ้านตาดศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตา เพราะว่าวันที่สามสิบมกราคม จะเป็นงานใหญ่ของวัดป่า บ้านตาดเรา เป็นงาน ครบรอบ วันละสังขารขององค์หลวงตานั่นเอง ถึงทุกวันนี้ก็นับว่าจะเป็นงานใหญ่ที่สุดในวัดป่าบ้านตาดเรา จะเป็นวัน บุญ กองข้าวพร้อม เป็นงานวันครบรอบละสังขารขององค์หลวงตาพร้อม เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องใช้สถานที่ที่กว้าง ถ้าหากศาลานอกเสร็จไม่ทันโอ้มาใช้ศาลาในดิ กลัววัดแตกเท่านั้นแหละ ศาลาแตก เพราะนั้นก็ต้องระดมให้เสร็จให้ทัน มีเวลาเพียงแค่สองเดือน เดือนธันวาเดือนมกรา ก็ต้องให้เสร็จให้ทัน แต่ก็คาดหมายวางแผนกันวางแผนงานกันแล้ว ก็ไม่น่าผิดพลาดหรอกคงจะต้องเสร็จเสร็จก่อนงาน เสร็จก่อนวันจะถึงวันงานสักนิดหน่อยเพื่อจะตรวจความพร้อมเพียงอะไรต่ออะไรไอ้ของจุกจิกเล็กๆน้อยๆเรื่องไฟเรื่องพัดลมเรื่อง เรื่องเครื่องเสียงเรื่องอะไรต่ออะไรไปเนี่ย มันก็ต้องได้ตรวจสอบได้ทดสอบทดลองให้มันสมบูรณ์ก่อนที่จะถึงวันงาน เพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องขอให้ คณะศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตา พวกช่างพวกครูบาอาจารย์ร่วมมือกันช่วยกันระดมกัน ให้เสร็จให้ทัน ถ้าคิดว่า มันมันจะเดินช้าไปก็ทำงานในเช้าหน่อย เลิกงานให้ค่ำหน่อย เหมือนวันนี้แหละ รู้สึกว่าเจ็ดเจ็ดโมงก็ลงงานกันแล้วมั่งเนี่ยนะเจ็ดโมงก็ตุ้มต่ำตุ้มต่ำกันแล้วนี่ขึ้นขึ้นหลังคากันแล้ว แต่เมื่อวานนี้เลิกเลิกวันซะหน่อยนึง เลิกสี่ห้าโมง ก็เลิกงาน แต่วันนี้คงจะให้เลิกนู่นแหละค่ำซะหน่อยนึง ถ้ามีไฟฟ้าถ้ามีแสงสว่างคงจะนู่น เอาสักสองสามทุ่มก็ได้ด้วยยากอย่าง มันไม่ได้นอนหัวค่ำไปนั้นหรอกคนเราเนี่ยใช่ไหม เอาก็ให้พยาพากันระดมพากันช่วยกันดูแลหมู่ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะ ท่านจันพรม ท่านจันพรมแล้วก็ท่านจันหนึ่ง เนี่ยจะต้องผู้กำกับดูแลควบคุม แล้วก็พระในวัดเราก็ให้ท่านชาตรีท่านเสวก ช่วยออกไปควบคุมดูแล ในงานเพราะว่างานพวกนี้มันถ้ามีพระช่วยควบคุมดูแลมันก็ ค่อนข้างที่จะที่จะไม่ประมาท เพราะหากมีมีแต่ญาติโยมอย่างเดียวบางทีทำไปหยอกเล่นกัน เหมือนกันเนี่ยเมื่อเมื่อ สองเดือนก่อนลื้อมาลื้อโกดังข้างในวัดเนี่ย ซึ่งเพียงแค่เป็นโกดังชั้นเดียวเท่านั้นแหละ ก็ไม่สูงเท่าไหร่ ขนาดหลวงพ่อเตือนแล้วเตือนเล่านะบอกโอ้ยระวังเนอะมันโครงหลังคามันเป็นโครงไม้ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีปลวกมีอะไรต่ออะไร ไปเกาะไปแทะไปกินหรือเปล่า เพราะนั้นจะขึ้นจะลงจะลื้ออะไรก็ให้ระมัดระวังเนอะตกมาเลยมันเป็นอย่างอื่นเนอะเนี่ย ไปไปมามาพูดเพียงแค่วันเดียวแต่นั้นเนี่ย อัพลงมาซี่โครงหักไปใช่ <laughs> ได้ได้ส่งไปนอนโรงพยาบาลอีกเหรอโอ้ยนี่นะ เพราะฉะนั้นบางทีเฉพาะญาติโยมอย่างเดียวเนี่ยทำไปหยอกเล่นกันไปอันนี้มันเป็นความคะนองเป็นความประมาทโดยไม่รู้ตัวแต่ถ้าหากพระอยู่ด้วยเขาก็ไม่ค่อยกล้าคะนองไม่ค่อยกล้าหยอกเล่นกันเท่าไหร่ พอเห็นพระยังไงอย่างอย่างอย่างน้อยๆก็เกรงใจพระเดี๋ยวไป เพราะว่าทำงานไปก็เล่นไปแย่เล่นกันอะไรต่ออะไรก็อายพระเกรงใจพระ อะไรต่ออะไรต่างๆก็เลยมีความระมัดระวังเข้ามาไม่ประมาทขึ้นมา เพราะฉะนั้นจึงว่าต้องให้พระเข้าไปช่วยดูแลควบคุมกำกับด้วย อันนี้ก็เรื่องงาน ทางทางศาลานอกศาลาใหญ่ศาลาวัดป่าบ้านตาดที่จะต้องบูรณะ ซ่อมแซมเปลี่ยนแปลงไปสมัยหนึ่ง เราก็จะได้ตรวจโครงหลังคาว่าเป็นโครงหลังคาซึ่งเป็นโครงไม้ มันจะแน่นหนาพอไหมจะต้องจำเป็นจะต้องเปลี่ยนอะไรไหม ต่างๆนานาเหล่านี้ แล้วก็ ทำยังไงมันจะซับเสียงได้เพราะว่า ศาลาอันนั้นน่ะ ถ้าไม่มีไม่มีไอ้วัสดุซับเสียงเวลาใช้เสียงไปมันก้องฟังไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูแลสิ่งเหล่าเหล่านี้ แล้วก็พวกเสา เสามันมียังมีอะไรต้องซ่อมแซมไหม ปรับปรุงอย่างไรมันต้องตรวจดูตรวจดูทั้งทั้งหลังนั่นแหละตั้งแต่พื้นขึ้นไปจนสุดหลังคาตั้งแต่หลังคาลงมาถึงพื้น ต้องตรวจสอบซ่อมแซมหมดเลย ปานปานได้ใหม่แต่ไปรีโนเวทเสร็จแล้วปานได้ใหม่แล้ว อันนี้อันนี้ก็เรื่องของศาลา แล้วเรื่องสุขภาพของพวกพระเราเนี่ย ทุกวันนี้นี่น่าวิตกวิจารณ์ฟังไปที่ไหนที่ไหนพระเราที่ลมหายตายจากลงมาไม่ว่าครูบาอาจารย์โดยส่วนมากแล้วมะเร็ง เพราะว่าพระความเจ็บไข้ได้ป่วยของพระอันดับต้นเลยก็คือมะเร็ง ก็ไม่ทราบว่ามันยังไงมันอาจจะมาจากการใช้ชีวิตเรื่องการอยู่การกิน เรื่องการในสภาพแวดล้อมอะไรต่ออะไรต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องอาหารก็มาอาหารมาทั่วทุกสารทิศ ผักหญ้าทุกวันนี้ก็ ถ้าไปผักหญ้าในตลาดเนี่ยเขาฉีดยาวันนี้ขายพรุ่งนี้แล้ว เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้มันไม่ค่อยได้ได้กินผักหญ้าที่ปลูกเองเนี่ยเนี่ยทุกวันนี้มันกินแต่ในของท้องของท้องตลาด เพราะนั้นจะความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย รู้สึกว่า มันจะเกิดขึ้นมาจากการอยู่การกินซะเป็นส่วนมาก เพราะนั้นเท่าที่ได้ข่าวมาเนี่ยเมื่อสองวันก่อนอาจารย์เดชซึ่งเคยอยู่ด้วยกันกับหลวงปู่ฟั่น ก็มรณภาพลงไปก็ก็เป็นมะเร็งเห็นไหม ที่ครูบาอาจารย์นี่ล้มหายตายจากลงไปลงไปเนี่ย ร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆว่าร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นมะเร็ง อันนี้แหละเพราะฉะนั้น โรคทุกวันนี้ที่เกิดขึ้นมากับพระเราเนี่ย ล้วนแต่โรคส่วนมากจะเป็นโรคมะเร็งถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไป ไม่ว่าพระหนุ่มพระน้อยพระผู้เฒ่าผู้แก่มะเร็งกันทั้งนั้น อาจารย์เดชที่ที่เพิ่งเสียไปนี่ก็อายุเจ็ดสิบปี พรรษาห้าสิบเคยอยู่ร่วมกันจำพรรษาร่วมกันกับหลวงปู่ฟั่น ก็เลยท่านเสียอยู่ที่กรุงเทพ ก็เลยจะเอากลับขึ้นมาถ้ำขามเรื่องมันก็ยากลำบาก แล้วถ้ำขามก็รู้สึกว่ามัน มันก็สถานที่อะไรต่ออะไรมันก็ไม่ค่อยพร้อมแต่วัดหลวงปู่เจี๊ยะที่ที่สามโคกมันพร้อม สถานที่ก็พร้อมการคมนาคมไปไปมามันก็สะดวก ก็เลยคุยพูดคุยกันอ้าวจัดอยู่ที่วัดหลวงปู่เจี๊ยะนี่แหละให้ท่านอาจารย์ช่วยเป็นตัวหลัก เมื่อวันวันที่ท่านเสียวันแรกหลวงพ่อก็ลงไป ก็เลยได้คุยได้อะไรต่ออะไรก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันไหน ลงไปลงไปกรุงเทพก่อนที่จะ เผาก็จะแวะเข้าไปอีกทีหนึ่งแต่วันเผาเนี่ยวันเผาคือวันที่สามเนี่ยจะไม่ได้ลงไปร่วมงานกับท่านด้วย เพราะวันที่สาม ภาคเช้าเราก็จะมีพระป่า หลวงพ่อจะต้องเป็นประธาน พระป่าทอดพระป่าเพื่อระดมทุนไป รีโนเวท ไอ้ไอ้ซ่อมแซมหรือหาครุภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ต่างๆทั้งหลายเข้าไปในตึกหลวงปู่แหวนสุจินโนที่โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่นะ เพราะตึกนี้ก็สร้างมาด้วยด้วยกองทุนที่หลวงปู่แหวน เมตตามอบให้เป็นเบื้องต้น แต่ตอนนั้นก็รู้สึกว่าแปดสิบล้านนะเมื่อสี่สิบปีก่อนแปดสิบล้านก็ไม่ใช่น้อยนะ <laughs> ผู้การเนาะแปดสิบล้านเนี่ยแต่มันเป็นตึกสิบหกชั้น อยู่ชั้นใต้ดินซึ่งเป็นชั้นรังสี แล้วก็หนึ่งชั้นแล้วข้างข้างบนนี่สิบห้าชั้น แล้วใช้มาถึงสิบถึงสี่สิบปีแล้ว ไอ้วัสดุครุภัณฑ์ข้างในมันก็โบราณแล้วมันมันไม่ทันสมัย ก็คุณหมอบรรณกิจเป็นคณบดีท่านก็มีความเห็นว่าคงจะต้องเปลี่ยนแปลงใหม่รีโนเวทใหม่ ก็เลยมาขอความเมตตา ช่วยระดมทุนอันนี้เราก็เลยจัดจัดเป็นพระป่า ทอดพระป่าในเช้าวันที่สาม ธันวาคมที่สวนแสงธรรม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็บอกข่าวงานบุญอันนี้ไปในหมู่คณะศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงตาด้วย เพราะองค์หลวงปู่แหวนท่านได้เมตตา ไอ้สงเคราะห์สร้างไว้ เพราะฉะนั้นพวกเราศิษยานุศิษย์ ทั้งหลายในสายวัดป่า ถ้าไม่ไม่เกินกำลังจริงๆแล้วก็น่าจะช่วยกันดูแลรักษาช่วยกันบำรุงช่วยกันปรับปรุงให้ให้ตึกหลังนี้อยู่อยู่ไปอย่างยาวนานและพร้อมที่จะใช้งานให้ทันสมัยทันกับโลกทันกับสังคมเขา เพราะเราต้องยอมรับว่าครุภัณฑ์ต่างๆทั้งหลายในตึกเนี่ยมันตั้งสี่สิบปีซึ่งทุกวันนี้โอ้โหมันไปถึงไหนแล้ว สี่สิบปีมาถึงทุกวันนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงทันสมัยแตกต่างกันมากมาย เอ่อเมื่อสี่สิบปีก่อนนั้นเนี่ยไอ้หน้าต่างบานเกล็ดยังใช้มือหมุนเอาเลย ซึ่งทุกวันนี้มันมันไม่มีแล้ว เดี๋ยวนี้มันระบบไฟฟ้าระบบอัตโนมัติทั้งนั้นแหละไม่ว่าประตูหน้าต่างอะไรต่ออะไรต่างๆเพราะฉะนั้นอันนี้แหละมันก็ต้อง ได้ปรับปรุงได้เปลี่ยนแปลงก็จะจัดเป็นทอดพระป่าในเช้าวันที่สามธันวาคม และช่วง ช่วงบ่ายบ่ายสามโมง หลวงพ่อเองก็จะได้เข้าไปรับ พระราชทานรางวัลเสาเสมาธรรมจักรกับพระเทพที่วัดปทุมวนาราม และตอนค่ำก็ยังจะไปแสดงธรรมไปเทศอบรม ที่วัดทองเนียมอีกมันต่อเนื่องกันทั้งวันเลยเพราะฉะนั้นวันที่สามซึ่งเป็นวันเผาอาจารย์เดชก็ไม่ได้ไปร่วมด้วยไม่สามารถไปร่วมด้วยแต่ก็จะไปก่อนวันเผาหรอก อันนี้ก็งาน ที่มีขึ้นมาแล้วก็เรื่องสุขภาพของของของพระเราเนี่ยก็พอดีเราได้รับความเมตตาจากศูนย์มะเร็งศูนย์มะเร็งอุดรเนี่ย ทางผอ.ศูนย์มะเร็งก็จะจัด ดูแลพระวัดป่าบ้านตาดเราในเรื่องสุขภาพในเรื่องมะเร็งก็จะได้มาตรวจคัดกรอง <coughs> ในวันที่ยี่สิบสี่ ก็จะนิมนต์พวกพระวัดป่าบ้านตาดเราเนี่ยแหละฉันข้าวเสร็จแล้ว เราก็จะไปไปที่ศูนย์มะเร็งอุดร ที่ที่บ้านอะไรโนนสูงอ่ะ ที่โนนสูงอ่ะ เพราะนั้นก็จะได้เตรียมเตรียมรถไว้ รับส่งพระเรา เพราะฉะนั้นท่านองค์ใด ไปเนี่ยก็ให้มาลงชื่อ ลงชื่อไว้จะได้เตรียมรถเตรียมรถให้พอ ลงชื่อกับครูหมึกก็ได้เด้อครูหมึกเด้อ ตรวจสำรวจดูแต่หลวงพ่อองค์หนึ่งแหละ แล้วก็ แล้วก็นัดวันไหนแต่ลงชื่อลงชื่อซะวันนี้แหละ แล้วก็จะนัดวันวันไหนให้ให้เขามามามา สอบประวัติซะก่อน มาดูประวัติไอ้ประวัติความเจ็บไข้ได้ป่วยประวัติที่การดูแลรักษาอะไรต่ออะไรมาเก่าก่อน แล้วก็จะมาเก็บมาเก็บอุจจาระปัสสาวะด้วยบ้าง ว่าแบบนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้พวกพระเราเนี่ยไอ้ลงไอ้ลงชื่อ ลงชื่อครูหมึกซะที่จะไปตรวจ คัดกรองวันที่ยี่สิบสี่เพราะตรวจในเบื้องต้นบวชตรวจคัดกรองในเบื้องต้นก็คือตรวจหา ไอ้ไอ้ข้อมูล ในในสุขภาพร่างกายของพระเราเช่นตรวจเลือดตรวจหรือหรือเอ็กซเรย์หรืออุลตราซาวด์อะไรต่ออะไรต่างๆนานาเนี่ย ตรวจเป็นคัดกรองในเบื้องต้น พอเห็นเห็นในเบื้องต้นล่ะเป็นมีมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นมะเร็งหรือมีเปอร์เซ็นต์ที่มีมะเร็งซุกซ่อนอยู่แล้วเราก็จะตรวจใหญ่อีกทีหนึ่งตอนนี้ตรวจใหญ่หาเลยหาจุด หาจุดที่เป็นมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้มะเร็งปอดหรือมะเร็งตับหรืออะไรต่ออะไรต่างๆนานาเนี่ย เพราะว่าการตรวจในเบื้องต้นเนี่ย มันมันเป็นความไม่ประมาทเพราะถ้าหากเราปล่อยไปพอมีอาการเนี่ยไม่ไม่เคยตรวจเลยพอมีอาการแล้วเนี่ยมันเกินกำลังที่จะ รักษาแล้ว แต่ถ้าเราตรวจเจอเบื้องต้นเนี่ยเราก็สามารถรักษาได้ เพราะฉะนั้นการตรวจเนี่ย บางบางบางเจอบางคนก็โอ๊ยไปตรวจเห็นยังตัวมันก็เห็นตัว บอกเอ้าคือไปคิดแนวนั้นเนาะว่า ตรวจแล้วมันเจอมันก็ดีตัวมันโชคดีตัวที่เราเห็นมันก่อนเราก็จะได้รีบรักษา ถ้าตรวจแล้วไม่เจอก็ถือว่าเราโชคดีที่เราไม่เป็นเนี่ย มันก็โชคดีทั้งสองแหละเจอก็โชคดีไม่เจอก็โชคดี ไม่เจอก็ถือว่าเออเราโชคดีที่ไม่เป็นเจอก็ถือว่าเราโชคดีที่ที่ไปเจอมันซะก่อนจะได้รีบรักษา ตอนนี้ในวันที่สี่ ยี่สิบสี่เนี่ยก็จะตรวจเฉพาะคัดกรองเฉพาะพระเราซะก่อนแล้วต่อไปก็คงจะเปิดโอกาสพวกแม่ชี แม่ชีแม่ดำพวกปฏิบัติธรรมแล้วต่อไปก็จะคงจะเปิดทั่วไปนั่นแหละแต่ใช้ไอ้ ไอ้ พระเราเนี่ยเป็นเบื้องต้นซะก่อนก็รู้สึกว่าสังคมทั่วไปทุกวงการก็ให้ความเคารพพระอะไรต่ออะไรก็บริการพระก่อนพระก่อนนี่แหละ เวลาพระให้โยมเนี่ยไม่รู้จะให้โยมก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละเด้อสงสัยอันนี้ อันนี้ก็ฝากบอกข่าวไปด้วยเด้อแต่หลักสำคัญดูแลรู้จักดูแลสุขภาพภายนอกร่างกายภายนอกแต่อย่าลืมดูแลภายในเด้อเนี่ยนะบางทีให้แต่ความสำคัญในด้านภายนอกในด้านธาตุขันธ์ร่างกายความเจ็บไข้ได้ป่วยของร่างกายแต่ลืมลืมให้ความสำคัญในจิตใจจิตใจก็มีแต่ความมีแต่ความป่วยไข้ ป่วยไข้ของจิตใจก็ป่วยด้วยโรคกิเลสนั่นแหละโรคความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหามานะทิฏฐิโรคใจมันหนักนะโรคภายในมันหนัก โรคภายในเนี่ยมันเหยียบย่ำมันก่อให้ก่อสร้างทุกข์จริงๆไอ้โรคภายนอกมันยังพอบรรเทากันได้ง่ายโรคภายในเนี่ยมันบรรเทายากถ้าหากไม่ใช้ธรรมะเข้ามาเป็นเครื่องบรรเทาด้วยความภาคความเพียรเพราะโรคภายนอกคนอื่นก็รักษาให้เราได้แต่โรคภายในโรคโรคภายในเนี่ยมันไม่มีใครมารักษาให้เราได้หรอกเออ โรคภายนอกคนนั้นคนนี้มารักษาให้ได้โรคภายในต้องเจ้าของแหละตัวเราเองแหละรักษาตัวเราเองตามหลักอัตตาหิอัตโนนาโถตนแหละเป็นที่พึ่งของตนโดยการน้อมนำเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นยาวิเศษที่สุดอะไม่มียาสามโลกธาตุนี้ที่จะวิเศษเท่ายาของพระพุทธเจ้าที่จะมารักษาโรคภายในคือโรคโรคภายในจิตในใจของเราเนี่ยแหละ ยาของพระพุทธเจ้าเป็นยาที่วิเศษที่สุดในสามโลกก็คือยาศีล สมาธิปัญญานี่เป็นยาที่วิเศษที่สุดแม้เทวดายังยังน้อมนำเอาไปรักษาอยู่บนสวงสวรรค์เลยเห็นไหมจะไม่วิเศษได้ยังไง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเป็นเป็นหมอชั้นเอกท่านว่าสัทธาเทวมนุษย์ซ่านังเนี่ยถ้าเปรียบเหมือนสารถีก็เป็นผู้ฝึกทั้งเทวดาและมนุษย์เนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นยาของพระพุทธเจ้านี่วิเศษที่สุดเราก็อย่าพากันอย่าพากันมองข้ามรู้จักดูแลรักษาภายนอกแล้วก็รู้จักดูแลรักษาภายในโดยการน้อมนำเอายาของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะถึงวิเศษที่สุดในสามโลกนี้เข้ามารักษาด้วยความภาคความเพียรของเราเองในหลักของศีลของสมาธิของปัญญาแล้วพวกเราก็จะเป็นผู้ที่สู่มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่สมบูรณ์ปราศจากโรคทั้งภายนอกโรคทั้งภายในแล้วนี่แหละสมบูรณ์ที่สุด ไม่มีใครจะสมบูรณ์ยิ่งกว่าพวกเราอีกแล้วเพราะพวกเราเป็นผู้ไม่ประมาทนอนใจรู้จักดูแลรักษาทั้งภายนอกคือกายรู้จักรักษาภายในก็คือใจของตนเองแล้วชีวิตของพวกเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเนอะ อ่ารับพรนะรับพรไอ้แฝดสีไทยใหม่มาแล้วเนี่ยฮะ แฝดสีไทยใหม่ เดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวอีกหน่อยจับมันโกนหัวแล้วรู้เปล่าเนี่ยนะ โกนหัวไอ้หลวงปู่แหละโกนหัวมาบวชเณรแล้ว ใครก็จะทำให้เราเหนือยิ่งกว่าเราทำตัวเราเอง ความนึกคิดปรุงแต่งของเราเนี่ยตัวสำคัญที่สุด คนอื่นเขาอยู่ภายนอก ถ้าเราไม่เอาเข้ามาคิดมันจะมีอะไร เหมือนกับเสื้อผ้าของเราเนี่ย เสื้อผ้าของเราถ้ามันอยู่เฉพาะเสื้อผ้า เราไม่ไปเอาสิ่งภายนอกมาปะปนลงไปในเสื้อผ้าเสื้อผ้าเราจะสกปรกไหม ไม่สกปรกหรอกใช่ไหมล่ะ ไอ้เสื้อผ้าเราสกปรก เพราะนำสิ่งภายนอกเข้ามาปะปน มันก็เลยสกปรก ทีนี้เราต้องการให้มันสะอาดเราจะทำไง ชำระความสกปรกออกไป อย่าเอาเข้ามาให้มันอยู่กับเสื้อผ้าชำระมันออกไป จิตใจของเราเหมือนกันที่มันยุ่งเหยิงวุ่นวายไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่อะไรอะไร เพราะไปเก็บเอาอารมณ์ความนึกคิดปรุงแต่งภายนอกเข้ามา เก็บเอาเข้ามาด้วยความคิดของเรา เก็บเอาอารมณ์เรื่องราวต่างๆทั้งหลายชอบชัง เข้ามาปะปนเข้ามาคุกคีอยู่ในจิตในใจของเรา จิตใจของเราก็เลยยุ่งเหยิงวุ่นวายไปหมดเลย นอนก็ยังไม่ไม่ยอมวาง มันก็มาทับถมอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละใจมันสกปรกสกปรกด้วยอารมณ์เรื่องราว ต้องการให้มันสะอาดชำระมันออกไปสิ ชำระมันออกไปอย่าไปคิดนึกปรุงแต่งในเรื่องนั้น เรื่องอดีตผ่านมาแล้วให้มันหมดไป เรื่องอนาคตยังมาไม่ถึงไม่ต้องไปคำนึงถึงมัน ไม่ต้องไปยกเอามาเป็นกังวล รักษาปัจจุบันไว้ให้ดี ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วทุกอย่างจะดีหมด นี่แหละคือวิธีการแก้ เข้าใจ เออนั่นแหละอยู่ตรงนี้ อย่าไปฟ้ายเอาเอาฟ้านเอาแต่ภายนอกเข้ามา เอาเก็บมาคิดอันนั้นคิดอันนี้คิดอันนู้น เป็นเรื่องเป็นราวก็ยึดเอาอารมณ์เรื่องราวอันนั้น <coughs> ว่าเป็นเราเป็นของเราเราไม่ต้องไม่ต้องการเราต้องการบ้างไม่ต้องการอันนั้นต้องการอันนี้ไม่ต้องการอันนั้น ยุ่งเหยิงวุ่นวายอยู่ตลอดเวลา <coughs> ชำระมันออกไป อย่าไปคำนึงถึงมันอะไรที่ผ่านมาแล้วให้มันหมดไป ให้มันหมดไปทั้งทั้งภายนอกและภายใน หมดไปจากชีวิตของเรา <coughs> ให้อยู่กับปัจจุบัน เข้าใจนะเออนี่แหละวิธีการแก้ดีที่สุดเลย เอา ให้อยู่ดีมีสุขมีความเจริญในธรรม <coughs> อะไร ฮะ เอาวางนี่เลยวางนี่นี่เออเอา เอาอันนี้ยาวิเศษนี่เอายาวิเศษเลย หายหมดทุกอย่างตัวนี้มีแต่เรื่องดีๆไหลเข้ามาแล้ว